อยากให้เวลากลับมาเหมือนเดิมเหมือนเริ่มแรกทัก เกิดเป็นรักในวันก่อน เธอรู้หรือเปล่าว่าฉัน หลับฝันทุกคืนยามนอนใจยังอาวรณ์ไม่คลาย เมื่อหลับตาลงยังคงเห็นอยู่เหมือนคู่กับเขาแท้จริงตัวเราฝัน ไป อยากหวนคืนกลับไปหา อยากหมุนเวลาคืนได้ถอดดวงใจ ถามใครคน หนึ่ง
ว่ายไปหาไผเดี๋ยวนี้
เอาพ่อใหญ่ฮิโน่
<laughs>
โอ้ยจะมาแต่เหิง
มาแต่อยากให้เวลาหมดแล้ว
โอ้ยมากับเอิญกันเนาะแล้วมานั่งคอหม้อฟังเสยวะนี่แหม
โอ้ยเท่าไหร่ยังร้องเพลงมันอยู่เนาะเจ้าเนาะ ก็แน่นอนเถอะวะ
โอ้ยเฒ่าแล้วก็หูจักดูแลเจ้าของหันละ
เออ
ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอ
มาสั่นเถาะ
เออน้ำใช้ละแดกก็หูจักซื้อมากิน
บ่
น้ำบุญมาพันดวงหัน 0894223471 ส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
โอ้สันดอกติ
เออ
เพลงอีหยังล่ะเมื่อกี้นี่คือจังตั้งใจร้องคักแท้
โอ้ยเพลงอมตะคอยตัว
บ่น่าเพลงอมตะบ่น่า
เอออดีต
บ่โอ้ย
เราโดนได้ฟังคือฮอดผู้นั้นผู้นี้ก็ยังว่า
มาสั่นเถาะ คือฮอดไผเดี๋ยวนี้
โอ้ยกระเทอผู้เป็นดวงใจหันละ
โอ้ย โอ้ยคือคลาสสิกแต่ว่า <laughs> สุดยอดสุดยอด
โอ้ยจังสี่ละนักแต่งเพลงหัน
เออ
เหตุงานไปน้ำแต่งเพลงไปน้ำสันตัว
มีความสุขได้เนาะ
เจ้าของก็มีความสุขตัว
เออได้เพลงได้หลายแล้วบ่ช่วงนี้ได้เมื่อไหร่จักเพลง
ก็ได้มือละเพลงสองเพลงนี่ละ
เอาน่ะโอ้เก่งเติบตัวสั่น เออบอกเรื่องเพลงเด้อ มีคนฝากมาถามอยู่เด้ ว่าอยากได้เพลงน้ำเจ้าเด้พ่อใหญ่แฮก
ไผ
ห้วยอันเขาฝากมาสองเทื่อล่ะ
บ่
เขาว่า อันฝากความคิดฮอดอัน เพิ่นน่ะเด้ออาจารย์แฮกหันว่าสั่น
โอ้ยเว้าพื้นน้องนุ่งอ้ายชายมันก็หลายอยู่หั่นแหล้วของข่อยหั่น
เออ
จังว่าผู้ใดละถามหั่น
อาจารย์ยอดรักแล้ว
อ๋ออาจารย์ยอดรักว้าย ยอดรักสลักใจหั่น
แม่น
โอ้ย
เอาไปซ้อนเราเด้อเจ้าเด้อ
เอาไปส่งรถเจ้าหั่น
<laughs> เราขึ้นฮอดเจ้าแห้งๆเด้
โอ้ย บ่ขึ้นหอเล่าดอก
เอา เขาจะได้เพลงศรัทธาคือศรัทธาไปคัดเขาได้บ่เนาะ
เอาไปส่งรถเจ้าหั่น
เอา เออแดงจิตรกรแล้วก็ฝากความมาอยู่เด้
บ่
เออขึ้นฮอดเจ้าอยู่เด้พ่อใหญ่แฮก
โอ้
โอ้ยข่อยมาขนาดเด้มีแต่เพลงม่วนเลยเพลงเรา เจ้าว่านั่นเราอันนั่นอยู่ เราขึ้นฮอดเจ้าก็จังว่า
โอ้ ว้าย แดงจิตรกรหั่นน่ะ
เออ
โอ้ย บัดสิว่าแม่
เอา อีเจ้าเปียงไปหยัง ฮะมึงก็บอกน้ำกู เอาโอ้ กูบ่ให้มึงเว้าบ่ โอ้ยเอาเว้าใส่เว้า
โอ้ยพ่อใหญ่ฮิโน
เอา
คนละอยากเว่านะสุเจ้าสองคนนะแต่อยากให้เวลา
เออ
จนมหาน้ำสลายแดง
เออ
มาอาจารย์ยอดรัก
เออ
จนพี่พ่อมาหอดแดงจิตรกรเจ้าจังให้คอยเว้า
เอาแม่นบ่
มันอึดอัดเดี๋ยวพ่อใหญ่ฮิโน
มึงมาได้บอกจักเทื่อแน่เนาะ
เออ
โอ้กูเลือกไปเอาเว้าสั่นเว้าซะสั่น
มันเบิดแนวเว้าแล้ว
เอาแม่นบ่
แมน
เอา <laughs> เอาไปแจ็คเอาลองต่ออีกจักรอบมึงดู
อีกแค่รอบบ่
เออม่วนเลยเพลงนี่ฟังไปฟังมาม่วนเด้คือเรียนดีๆคนสิพาไปพักผ่อนอยู่ภูเก็ต อยากกินหยัง หากินอยากไปเที่ยวเซ็ตบอกคอย แต่ว่าช่วงนี้หัน ไปภูทอกก่อน
บ่ วายผู้ทอก
เออว่า
เอาฟังสัน
คือ
อยากให้เวลากลับมาเหมือนเดิมเหมือนเริ่มแรกทัก
เอ อ
เกิดเป็นรักในวันก่อน เธอรู้หรือเปล่าว่าฉัน หลับฝันทุกคืนยามนอนใจยังอาวรณ์ไม่คลาย เมื่อหลับตาลงยังคงเห็นอยู่เหมือนคู่กับเขาแท้จริงตัวเราฝัน ไป อยากหวนคืนกลับไปหา อยากหมุนเวลาคืนได้ถอดดวงใจ ถามใครคน หนึ่ง